สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมินนี่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ดีไซเนอร์หรือว่านักออกแบบ หรือคนที่แบบแต่งตัวธรรมดาเนี่ยแหละ เขาจะต้องมีปัญหากันนะคะ สิ่งนั้นก็คือการจับคู่สีนั่นเอง ขึ้น text นะคะ ถึงแม้ว่าคนตัดต่อจะไม่อยากขึ้นเราก็จะให้ขึ้นนะคะ ก็มันเป็นปัญหายิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่วาดรูป โดยเฉพาะคนที่วาดบน Procreate นะคะ แล้วก็ดูดสีตาม Color Wheel มาเนี่ยอาจจะแบบเราอาจจะอยากวาดธรรมชาติแบบ เป็นต้นไม้สีเขียวเงี้ยเราก็มีพระอาทิตย์สีส้ม เฮ้ยแต่เราเปลี่ยนสียังไงอะปรับ hue ปรับ brightness ยังไงอะมันก็ดูไม่เข้ากันอะทุกคนเหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์ผิดเฉดอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะมาแนะนำทางออกทางนั้นก็คือตอก อ่ะเราต้องเข้าไปที่ color.adobe.com/create คนดูช็อกไปแล้วนะคะ โอเค อ่ะ เราก็พอเรา enter มาปุ๊บ ปึ้ง นี่เข้ามาแล้ว Adobe Color นะคะ มันก็จะมีให้ทุกคนเลือกดูได้เลย อันนี้คือเขาอะจับคู่มาให้แล้วว่าวิธีการจับคู่สีของพวกเราอะมันจับได้แบบไหนบ้าง แล้วสีไหนถึงจะเข้ากัน อ่ะเรามายกตัวอย่างอันแรกง่ายๆ อันนี้คือแบบ so simple เด็กประถมทำได้ ตอนนี้ใครฝึกวาดรูปตั้งแต่ป.1 ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้ อ่ะเราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีวงกลมนะคะ ที่มันเป็นตัวหลักอยู่อันนี้นี่ แล้วเราก็สามารถหมุนไปได้นะคะ ว่าสีหลักอะเราอยากได้เป็นสีอะไรอ่ะยกตัวอย่างนะคะ สีโลโก้ของ JaLearn ใช่ไหมมันเป็นสีน้ำเงินเราก็จะมาเลือกสีน้ำเงินกันอ่ะเนี่ยหวังว่าจะถูกเฉดสีนะคะ ก็ขอโทษด้วยถ้าผิด <laughs> นี่พอเราได้มาเป็นสีน้ำเงินปุ๊บมันก็จะเลือกมาให้แล้วว่าเนี่ยสี1สี A สี B สี C สี D อะคืออะไร ซึ่งทุกคนอะก็สามารถก๊อปเฉดสีไปได้เลย เฮ้ย มันปังนะคะคุณแม่ ไม่พอทุกคนตอนนี้มันเป็น RGB ใช่ปะก็คือ red green กับ blue แล้วก็มีแบบ brightness ซึ่งถ้าทุกคนอะอยากปรับอะก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เนี่ยอันนี้ใช้สิ่งพิมพ์ก็มาใช้อันนี้หรือแบบ cool saturate brightness ก็มาอันนี้ ปังปังปะปังอ่ะพอแล้วอันแรกจบไปเราสามารถไปดูอันอื่นได้นะคะ นี่ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ อันนี้คือการที่เราอะเลือกสีที่มันอยู่ใกล้เคียงกันเป็นการปรับโทนลงนะคะ นี่อ่ะยกตัวอย่างเหมือนเดิมสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะมีโทนมาให้ใช่ไหม A B C D แต่มันเลิศกว่านั้น คุณลูกสามารถแบบปรับอีวงกลมอันนี้ได้ เอ้ย นี่มีลูกชิ้นสามหน่อเหมือนดังโง่อะไรงี้กรุบกรุบปิงปิง อ่ะพอเราปรับเสร็จปุ๊บเราก็สามารถก๊อปโค้ดสีไปได้เลยเนี่ยพวกนี้มันก็จะเข้ากันได้แน่นอน 100% อ่ะเรามาที่ triad นะคะ ก็คือเป็นน้องสามเหลี่ยมของเรานั่นเอง น่ารักกุบกิบอ่ะเหมือนเดิมเลยก็คือมันสามารถแยกร่างได้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม ก็ตามชื่อนะคะ triad triangle ก็เหมือนเดิมเลยคือเราอ่ะสามารถจับได้ทั้งตัวหลักนะคะ ก็คือนี่ยายนี่ที่มีสามเหลี่ยมปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่เราก็สามารถจับน้องขยับปืดปาดปืดปาดเลื่อนวืดวาดวืดวาดตามที่เราต้องการเนี่ยเราอยากได้สีไหน อ่ะเรามายกตัวอย่างง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือ complementary นะคะ อันนี้คือแบบ so ง่ายก็คือเป็นคู่สีที่อยู่ตรงข้ามกัน อย่างเช่นถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะเป็นสีโทนร้อนแบบสีเหลืองเนาะคำตอบของทุกคนอะอยู่ในนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปไม่ต้องไปนั่ง Google แล้วนะ สีเขียวเข้ากับสีแดงหรือเปล่างี้มันไม่ต้องนะทุกคนมันเข้าได้ ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องการจะแบบเอาโค้ดสีที่มันเข้ากันได้ ก็กรอบไปเลยปึ๊บปั๊บเออ so easy เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาการแต่งตัวอะไรอย่างงี้แบบ เออ ฉันใส่เสื้อสีชมพู ใส่กางเกงสีอะไรดี หรือ เฮ้ย ฉันวาดหน้า monster เป็นสีเขียว แล้วท้องฟ้าเป็นสีอะไรดี อะไรอย่างงี้ก็ได้ทุกคน คือมันได้ทุกประการ ก็สามารถไปลองใช้กันได้นะคะ ย้ำนะคะ ก็คือ color.adobe.com/create ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นต่อก่อน เผื่อเอาไปผสมเมคอัพ เออเออเออ